เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำในส่วนของผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับ ก่อนที่มันจะหมด CBT ไปในวันที่ 23 เนี่ย เราควรเลือกจัดทีมยังไงในการลงแต่ละคอนเทนต์นะ แน่นอนว่าเกมเนี่ยมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการลงดันต่างๆเนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับ ถ้าเราปั้นตัวไม่เพียงพอหรือว่าเลือกปั้นตัวผิดเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยลงช้าแล้วก็อาจจะไม่ได้ของรางวัลในช่วงด่านนั้นๆจนคนอื่นเนี่ยเขาได้กันไปแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยก็จะมีแนะนำให้ในแต่ละคอนเทนต์เลยนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ LINE EZ Card ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูกหรือเติมเกม Bleach Soul Resonance กับทาง LINE EZ Card เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะเรามาเริ่มกันในส่วนของเนื้อเรื่องหลักกันก่อนแล้วกันนะครับโหมดตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะทุกคนน่าจะเก็บตัวดาวเนี่ยครบกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโซนธรรมดาแล้วก็โซนยากเลยนะในช่วงแรกๆนะครับแต่การต่อสู้สุดโหดหรือว่าโหมด hard เนี่ยอาจจะยากไปสำหรับบางคนที่ต้องเก็บในส่วนของ3ดาวนะครับเพราะว่ามันห้ามโดนโจมตีด้วยถ้าเกิดเราบล็อกไม่เป็นหรือว่าเรากดปัดป้องไม่ได้เนี่ยอาจจะโดนโจมตีแบบผมนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวฮิลขึ้นมาเลือดมันก็จะลดลงไปมากกว่า 60% ก็มีเหมือนกันนะครับถ้าใครไม่ไหวตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนสายฮิลเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมก็ได้แล้วก็โหมดผจญภัยตรงนี้อีกโหมดหนึ่งนะครับตรงนี้น่าจะเป็นในช่วงประมาณเลเวล 40 ไป 50 นะครับก็จะมีปลดตรงนี้มาให้เราทำแต่มันมีเงื่อนไขของมันอยู่แล้วจะมาพูดถึงในส่วนของการจัดทีมเนี่ยแหละครับที่สำคัญเหมือนกันนะอย่างโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งธรรมดายากแล้วก็โคตรยากนะครับผม3โหมดเนี้ยสิ่งที่เราจะต้องดูในการจัดทีมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของทีมที่มีเนี่ยครับเขาเรียกว่า skill สนามรบนะครับ skill สนามรบเนี่ยมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นไม่ได้มีทุกตัวนะอย่างถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอาตัวเบียคุยะออกปุ๊บแล้วเอาตัวอื่นเข้ามาแทรกกลางแทนนะครับผมอย่างยาจิรุอย่างเงี้ยมันเป็นทีมฟันครบ3ตัวก็จริงแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าไม่มีโบนัสสนามเลยสักคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเปิดตัวหรือว่าเลือกตัวละครเนี่ยแนะนำว่าให้มีโบนัสสนามติดไว้1ตัวนะครับเพื่อที่จะได้ทำ combo หรือว่าเก็บ damage ได้เร็วมากขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งเบียคุยะโทเซนซาจินอะไรอย่างเงี้ยพวกระดับ SSR เนี่ยทีมสายต่อยเนี่ยก็จะเป็นซาจินที่ไม่ใช่โยรุอิจินะครับส่วนทีมสายแทงเนี่ยก็จะเป็นตัวโทเซนที่ไม่ใช่มาราดาเมะอิคาคุด้วยผมไม่มีสักตัวเลยให้ดูไม่ได้นะครับหรือถ้าเป็น SR เนี่ยก็จะมีเนี่ยอิชิดะอูริวมันจะขึ้นบอกเลยนะว่าตัวไหนเนี่ยมี skill สนามบ้างนะครับบอกครบหมดเลยนะถ้าตัวไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะจัดสรรแล้วก็จัดทีมไปในทิศทางไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหา ขอแค่อย่างเดียวนะครับ คือมี skill สนามรบเนี่ยติดไว้ 1 ตัวในทีมก็เพียงพอแล้ว คอนเทนต์ต่อมาเนี่ยก็คือโหมดวัสดุนะครับผม พวกของอัพตัวเงินอะไรพวกเนี้ยอัพอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถมาลงตรงเนี้ยได้หมดเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราลงครั้งแรกไปแล้วนะครับ เขาจะแจกตัวเพชรเนี่ยมา 20 เพชรด้วยนะ แล้วก็ EXP เนี่ยได้ทุกครั้งครั้งละ100นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านเลเวลไหนก็ตามนะครับผมมัน100หมดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเนี้ยเราสามารถที่จะกดตัวแทนหรือว่ากดลงแบบเนี้ยด้วยการกวาดล้างได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราลงผ่านไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถกดท้าทายตรงนี้ได้ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้เลย แต่มันจะไม่บอกแล้วนะว่าทีมที่ต้องการเนี่ยคือทีมแบบไหนบ้าง เราสามารถลงทีมอะไรก็ได้นะครับในการต่อสู้ และพอเข้าไปต่อสู้เนี่ยจะสามารถกด auto ได้เลยนะครับผม บางคอนเทนต์เนี่ยไม่มี auto ให้ด้วยนะครับผม และต่อไปเนี่ยมาถึงบททดสอบนะครับ อย่าง skill passive ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาฟาร์มแล้วก็หาของได้ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าทุกครั้งนะครับ เข้าเฉพาะช่วงเวลาที่เราอัปเกรดจากตัวละครของเราเนี่ยเป็นเลเวล 40-50 แล้ว มันก็จะมีการปลดล็อกตัว skill มาให้เราเนี่ยได้ใช้พวกนี้อัพ อย่างด่านเนี้ยลงไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะ auto ได้เหมือนกันนะครับ เกมมีระบบ auto ให้เราได้เล่นค่อนข้างสบายเลย อย่างผมเนี่ยกดแค่ด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ เพราะอยากจะรีด damage ให้เร็ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยไปครับ ถ้าเกิดเรากดหลบตรงเนี้ยฟึบหนึ่งเนี่ย มันจะทำการไปนิดนึงนะ ในระหว่างที่จะ combo นะครับ ก็มีผิดพลาดกันบ้าง ไม่ได้ combo แบบต่อเนื่องนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือทางระเบียงตาประทับนะครับผม อันนี้ค่อนข้างคุ้มมากๆ เพราะว่ามันจะแจกตาประทับให้เราเนี่ย เยอะนะครับ แล้วบางคนสุ่มหรือว่าดวงดีเนี่ยได้อัตราสีทองเนี่ยมีโอกาสได้ตาประทับระดับ 6 ดาวไปเลยนะ นี่ถ้ามี 6 ดาวเนี่ยมันจะขึ้นบอกเลยนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ย status เป็นแบบไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาลงตรงนี้ด้วย รอบแรกเนี่ยมันจะให้เราลงแค่ครั้ง 2 ครั้งนะครับแบบ 2 เท่า 3 เท่าอะไรเงี้ย แต่หลังๆเนี่ยมันจะให้เราใช้ 5 เท่าได้ ส่วนด่านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ชิลๆเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องใช้ตัวละครอะไรพิเศษพิโสขนาดนั้น เล่นตัวที่เราปั้นไว้ตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ damage ที่ทำได้มันค่อนข้างสูงนะ แล้ว monster เนี่ยก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายด้วยนะครับ เนี่ย combo ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีกล่องออกมาจากตัวมอนสัก 3-4 กล่องเนี่ยให้เราเก็บนะครับ ถ้าใครดวงดีเนี่ยได้กล่องทองเยอะๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย หลังจากลงครบเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกมาเลยนะครับว่าเราได้สีทองกี่ชิ้นของผมได้มาประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ ก็กดเปิดทั้งหมดได้เลย ถ้าเกิดว่าเปิดปุ๊บเนี่ยมันขึ้นเป็นการ์ดมันก็จะเขียนบอกว่าได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมได้แต่เศษ ต่อไปเนี่ยคือร่องรอยเสื่อมถอยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกัน เราใช้ตัวละครตัวไหนลงก็ได้ ไม่ต้องเป็นที่จะต้องเอาสายที่เขาแนะนำมาลงก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แล้วมันก็จะให้ของรางวัลกับเราเนี่ยค่อนข้างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษชิ้นส่วน ในการประดับตัวให้มันโหดขึ้นอะไรประมาณนี้พอเข้าไปในด่านเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็แค่ตีมอนเรื่อยเปื่อยแล้วก็สามารถ auto ได้เช่นเดียวกันบทท้าทายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการฟาร์มเก็บของรายวันเท่านั้นก็จะมีให้เราเนี่ย auto ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจ combo นะแต่ส่วนที่สำคัญเนี่ยก็คืออนุสรณ์สถานสนามรบนี่แหละครับผมที่มันจะมีจำนวนท้าทายทั้งหมดเนี่ยอาทิตย์ละ2ครั้งนะครับก็จะมีตัวสู้กับไอเซน1ตัวแล้วก็สู้กับ อุราฮาระ1ตัวนะครับอันนี้เราลงคนเดียวก็ได้หรือจะลงกับเพื่อนในทีมเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเลือกลงได้เลยแต่มันจะมีบอกว่าสายที่แนะนำเนี่ยเป็นอะไรบ้างอย่างผมลงอันเนี้ย คนเดียวเจอกับอุราฮาระเนี่ยก็ถือว่าสบายในส่วนของเลเวล40นะมันจะมีปลดปล่อยครั้งที่2ด้วยเห็นไหมครับครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ด้วยเลเวลมันก็จะสูงไปเรื่อยๆของรางวัลมันก็จะโหดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนลงคนเดียวได้ลงไปเลยแต่ถ้าลงไม่ไหวเนี่ยเชิญตี้มาสัก 2-3 คนเนี่ยก็สบายแล้วนะครับพอเข้ามาในด่านเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมมีระบบ auto ให้นะขอแค่เราจัดการอุราฮาระคิสเกะให้ตุยเย่ไปได้ในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ยก็ถือว่าจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้ของรางวัลค่อนข้างดีนะมาต่อกันในส่วนของการท้าทายกันบ้างนะครับการท้าทายเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 4 ระบบนะอันดับแรกเลยก็คือโควต้ากลยุทธ์อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแค่เราเนี่ยเลือกตัวละครให้ครบทั้งหมด3ตัวแล้วก็เข้าไปในด่านนะครับมันจะมีประตูให้เราเลือกเนี่ยหลังจากที่เราสู้กับมอนเรียบร้อยแล้วนะผ่านชั้นต่อไปเรื่อยๆจะมีบอกว่าเราจะไปฝั่งไหนดีซ้ายหรือขวาแล้วก็จะมี debuff ส่งมาให้เราทีละครั้งทีละครั้งนะครับเพิ่ม status เพิ่มอะไรพวกนี้เราก็เลือกลงได้เลยว่าจะลงแบบไหนทำให้มันครบทั้งหมดเนี่ย6ชั้นนะครับแค่นี้ก็ได้รับของรางวัลแล้วแต่สิ่งที่มันเริ่มยากเนี่ยก็คืออันนี้แหละครับเราต้องปั้นหลายทีมหน่อยนะถ้าอยากจะได้ของรางวัลที่มันค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมฟันทีมต่อยทีมแทงแล้วก็ทีมสายวิญญาณทำไมถึงต้องปั้นเยอะนะครับหลักๆเลยก็คือเราจะเคลียร์คอนเทนต์กันไม่ผ่านถ้าพลังเราไม่ไหวนะอย่างสมมุติว่าผมทำทีมฟันมาเนี่ยเห็นไหมว่าผมลงผ่านมาได้เรื่อยๆชิวๆเลยนะครับอาจจะมีติดขัดบ้างแต่ก็ไหลๆมาเลยแต่พอผมไปลงทีมต่อยอย่างเงี้ยมันจะขึ้นบอกเลยว่าถ้าผมไม่ได้ทำทีมต่อยมา damage ที่ศัตรูได้รับเนี่ยมันจะลดลงไป 60% นะเท่ากับว่าผมเนี่ยตีพวกนี้ได้แค่ 40% เท่านั้น หมายความว่าเราก็ต้องมานั่งปั้นตัวอื่นที่เป็นสายต่อยเนี่ยเพื่อที่จะลงด่านพวกนี้ด้วยนะครับอย่างถ้าเป็นสุลต่านเนี่ยอาจจะปั้นบิ้วตัวโหดๆแล้วเลือกลงมาเรื่อยๆได้เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่สายฟรีอย่างเราๆเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับมันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งบิ้วตัวใหม่แถมมีอันดับบอกด้วยนะว่าเราเนี่ยลงไปได้กี่ด่านแล้วแล้วมีของรางวัลให้ด้วยผมไม่มั่นใจว่าตอนเปิดเนี่ยจะมีแบบนี้ให้หรือเปล่าถ้ามีให้เนี่ยก็ถือว่าอ้างอิงได้นะครับส่วนตัวละครที่จะให้ปั้นเนี่ยอย่างสายต่อยที่มีแจกแรกๆเลยเนี่ยก็มีซาโดะยาสึโทระนะครับตัวหนึ่งสายวิญญาณเนี่ยก็จะมีลูเคียที่เป็นแจกฟรีหรือว่าเติม35บาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับตามเนื้อเรื่อง สายแทงเนี่ยก็มีอิชิดะอูริวเราสามารถปั้นตัวพวกนี้ไปใช้ก่อนก็ได้นะครับเอาไว้คร่าวๆนะแต่ก็มีหลายคนเนี่ยสงสัยเหมือนกันนะครับผมว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยผมสามารถใช้ตัวเดิมเนี่ยเคลียร์ซ้ำๆมันก็ผ่านได้เหมือนกันอันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่ชั้นที่1 2 3 4มาเนี่ยผมก็ใช้ตัวเดิมๆซ้ำๆของทีมสายฟันเนี่ยผ่านมาได้หมดเลยแต่หลังจากเนี้ยหลังจากที่ตัวละครของเราเนี่ย cap มันตันหรือว่าค่าพลังมันค่อนข้างคงที่นะครับถ้าไม่ได้อัพการ์ดแล้วก็อัพดาวมันเนี่ยอาจจะค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับสายฟรีด้วยอันนี้ก็ถือว่าบอกไว้เผื่อในกรณีที่เราไม่ได้เติมหรือว่าเปิดหาแล้วดวงมันเกลือนะครับก็ควรปั้นตัวอื่นเนี่ยทิ้งไว้หน่อยก็ดียังไงมันก็ต้องมีทีม2อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าในส่วนของกิจกรรมชี้เป็นชี้ตายอันนี้ระบบนี้แหละที่ทำให้เราเนี่ยต้องปั้น2ทีมนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมันจะมีด่านบอกว่าเราต้องสู้กับใครอย่างที่2เนี่ยก็จะมีสายแนะนำด้วยอย่างผมเนี่ยสายฟันมีครบหมดเลยทั้งหมดเนี่ย3ตัวด้วยกันกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะล็อกตรงเนี้ยครบเลยนะพอล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปลงด่านที่สู้กับมายูริเนี่ยกลายเป็นว่า เราเลือก3ตัวนี้ไม่ได้แล้วเราต้องมานั่งปั้นทีมสายแทงลงอีกนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ถ้าปั้นหลายทีมเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือด่านเนี่ยเราต้องเล่นมือ 100% เลยนะแล้วดูสภาพดิครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องของการ combo อยู่แล้วจะต้องมานั่งเจอตัวบิคุยะที่มี skill ในการกระแทกแล้วก็การฟันติดจอขาวแบบนี้นะครับเนี่ยคอยหลบดีๆถ้าหลบไม่ดีเนี่ยปัดป้องไม่โดนนะครับโดน combo ต่อเนื่องตายด้วยนะแล้วมีระยะเวลาบอกให้เราเนี่ยทำคะแนนด้วยนะครับส่วนคะแนนเนี่ยมันจะมีบอกตรงนี้เลยนะครับด่านแรกไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับใครหลายๆคนนะจะไปหนักด่าน2ด่าน3เนี่ยนะครับต้องทำคะแนนให้ถึงขั้นเพื่อที่จะปลดล็อกด่านต่อไปเรื่อยๆได้ แล้วยังมีอันดับบอกด้วยนะว่าเราเนี่ยลงไป ได้ทั้งหมดเนี่ยกี่คะแนนแล้วอย่างที่1เนี่ยเขาซัดไป 40,000 แต้มแล้วครับแถมมีของรางวัลเนี่ยให้ด้วยนะทุกสัปดาห์เลยถ้าเก็บครบ 50,000 แต้มเนี่ยก็ได้เพชรได้อะไรไปอีกนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มสำหรับสายฟรีเลยนะถ้าจะปั้นทีมเพิ่มย้อนกลับมาในส่วนของระบบหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็คือประสานพิชิตศึกบางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวเราจะได้เล่นกับเพื่อนเมื่อไหร่เนี่ยกิจกรรมเล่นกับเพื่อนน้อยมากเลยกิจกรรมนี้แหละครับสามารถลงด่านกับเพื่อนได้ลงได้ทั้งหมดเนี่ย3คนด้วยกันแล้วจะมีวันบอกด้วยว่าเราจะลงได้เนี่ยวันที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับแถมมีในส่วนของ scoreboard บอกด้วยว่า damage สูงสุดเนี่ยเป็นใครบ้างรางวัลอันดับก็จะมีบอกนะครับอันดับที่1ถึง100เนี่ยได้เท่าไหร่มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่เราค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เอาไปอัพตัวทำนู่นทำนี่เพิ่มต่อได้อีกนะครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยแนะนำว่าให้ปั้นตัวละครไว้สัก 2-3 ทีมแล้วกันสำหรับคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่าของแต่ละอย่างมัน ใช้ในส่วนของแต้มในการหานะหรือว่าตัวลูกไฟวิญญาณนั่นแหละครับสมมุติว่าผมอยากจะฟาร์มสักชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ตรงเนี้ยประมาณอย่างละ20ไปเรื่อยๆยิ่งถ้าเกิดเรากดย้ำไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเท่ากับว่าเปลวไฟเนี่ยก็จะเริ่มหมดลงสำหรับคนที่ปั้นหลายตัวเนี่ยจะเสียตรงเนี้ยเยอะหน่อยนึงแต่มันสามารถหาได้นะอย่างการเก็บ stack ตรงเนี้ยทำ quest อะไรเรื่อยเปื่อยก็จะมีแจกมาให้หรือถ้าเกิดใครที่ ไม่ค่อยได้ on มา on ที่หลังเนี่ยก็จะมีดวงไฟทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับประมาณ100กว่าดวงแถมเรายังสามารถใช้ตัวเพชรที่เอาไว้สุ่มกาชาในการซื้อไฟเพิ่มเนี่ยอีก60ดวงได้ด้วยก็หามาอัพตัวเอาแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวให้อัพเนี่ยก็มีบอกในแต่ละคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ